สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม eafc 24 นั่นเองนะครับ เป็นภาคใหม่ของ อี เอ นะครับ กับเกมฟุตบอลที่ไม่ได้เขาเรียกว่าผูกกับฟีฟ่าแล้วนะครับ วันนี้ครับ เราอยู่กันในลีกซาอุครับ เป็นการพบกันระหว่างอัลนาเซอร์กับอัลอิติฮัดนั่นเองนะครับ ก็คือโรนัลโดจะได้ดวลกับฟาบินโญแล้วก็เบนเซม่านะฮะ อ่ะเกมจะเป็นยังไงนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราลุยกันเลยครับ ขอพูดถึงกราฟิกโดยรวมก่อนนะฮะ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเสียดายมากที่สุดเลยก็คือ การที่เอา cutscene
The tension is palpable and you can understand why.
เด็กนะ ครับ ก่อนเริ่มเกมเอาออกไป
Two high-level sides about to face each other,
ซึ่งผมว่าตรงนี้มันไม่ โอเคเลย นะครับ นี่คือข้อเสียที่ผมเจอนะ
and it's anyone's guess how this is going to end up.
แล้ว ก็ สิ่งที่ยากที่สุดคือ เอ ไอ แย่งบอลยาก อ่ะ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า eafc ยี่สิบสี่ ซาอุดีโปรลีกจะเป็นยังไง ไปกัน
And welcome to a game that really should have pulses racing. Every reason to believe this will be enthralling.
เอาละครับ เริ่มเกมเอาแล้วครับ
I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
เอานา เซอร์เคลียร์บุกจากซ้ายไป ขวาครับจังหวะนี้
And on the menu, live Saudi Pro League action coming right up.
บอลยัง อยู่ที่โฟฟา น่า โฟฟาน่าเลี้ยงอยู่ออกมาทาง
It's Al Nassr, and they face Al Ittihad.
ขวาโอตาวิโอ ครับแอนเดอร์สันทาริสกามาที่โรนัลโด
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players.
โรนัลโดมาที่ มาเน่ หลอกส้น มาโฟฟาน่าไหล โ อ้ แล้วฟาวจังหวะ นี้แหม
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
กองเต้ครับ โอ้โห แล้วกอง เต้ใบเหลืองเลยครับแหมจังหวะนี้
Booking to come, you would think. Well, there it is, the first caution of this match.
Well, he didn't need to make the challenge, did he?
เริ่มเกม ไปสามนาทีครับ กองเต้โดนใบเหลืองซะแล้ว
He's under pressure now. It's a long time to go in this game.
นี่ครับจังหวะนี้ครับแล้วฟาวใส่แหมก็หลังจากออกจากเชลซีมานะฮะนี่ครับสัญญา สัญญาสองปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเอาละครับโรนัลโดครับ จะยิงหรือจะเปิดจังหวะนี้แหมต้องดูครับต้องดู เสียดายว่าเกมนี้ยังไม่ได้มีการบอก line up นะฮะก่อนจะเริ่มเกมนะครับเอาละครับจังหวะนี้มาเน่เคลียร์ให้ทาริสกา
Anderson Talisca.
ออกมาที่ลาสมี่
Oh, breezing past him.
แล้ว แหม่แล้วสุล ต่านออก
Physically strong and secure on the ball.
มาทางนี้ โฟฟาน่ายิงติดเซฟ
Can he finish? Oh, marvellous save. Great goalkeeping.
แหม ผมอาจจะไม่แม่นนักบอลซาอุเท่าไหร่ต้องขออภัยนะฮะ
Igor Coronado.
แล้วนี่ครับ
Ahmed Sharahili.
ครับชาลาฮิลี่วางมาแล้วครับบอลเบนเซม่า
Well, this was always going to be an intriguing contest.
วันนี้กอน เต้ กอนเต้ออกมาอา
The number one attack against the tightest defense.
ลา อาลาแล้วโดน ทำฟาวครับแม่จังหวะ
Well, it's a really poor challenge.
นี้
Now, what's the referee going to do about it?
อาจจะ อาจจะแหลกๆนิดนึงนะฮะขออภัยฮะแต่ถ้าทุกคนช่วยกันสนับสนุนครับ มีเงินซื้อการ์ดจอใหม่ แน่นอน ครับ
And yellow it is. A booking.
แล้ว
Yeah, he was too impatient to win the ball and probably deserved a yellow card.
ซูตาน ครับ โดนใบ เหลืองครับนาทีที่เจ็ดครับ ใบเหลืองคนละฝั่งเลยทั้งสองทีมนะครับ ระหว่างอัลนาเซอร์กับอัลอิติฮัดจังหวะนี้ฝั่งละใบครับใบเหลือง เอาละครับลูกเปิดฟรีคิกยาวจังหวะนี้ เอาละครับโขก แล้วฟาบินโยมาเอาละครับเทเลสดักได้
Well, couldn't quite find his teammate.
ตอนที่โฟฟาน่าโฟฟาน่าออกมาตรงกลางไหลยาวมาโอ้โหแล้วโอมาดักได้ครับอยู่ที่กองเต้ กองเต้มาทางซ้าย
Hausawi.
โฮซาวีโฮซาวี จังเลี้ยงจี้ไปแล้ว
Crossing possibilities.
สุดไม่สุดครับเอาละครับ โคโรนาโดออกมาตรงกลางกองเต้ออกมาแล้ว
Conte. Oh, it's a superb challenge.
ติดไม่
Very timely.
ลาจินนี่ดักได้ครับเอาละครับ จังหวะนี้จะได้สวน เอานัสเซอร์สวน สวนแล้วออกมาแม่สวนไม่ได้ครับ
Mane.
เทเลสโอ้โหแล้วโดนดักอ่าแล้วครับได้
And the referee sees that as a foul.
ฟาวครับจังหวะนี้
Free kick given.
โอ้โหแล้วเอานัสเซอร์ได้ฟาวโอ้และลูก
Well, later in the game he might have seen yellow, but not at this early point.
ไกลครับ จังหวะนี้
Yeah, but I'm with the referee. It's a foul, but no card.
โดนเนี่ยครับโดนเสียบจังหวะนี้แม่ ผู้ตัดสินยังเตือนอยู่ครับ โอ้โรนัลโดเปิดยาวมาจังหวะนี้แล้วโขก
Beautiful pass. And both hands on it.
ไม่โดน ครับ
Good goalkeeping.
นี่ครับถือบอลนานเกินหกวิโดนนะครับ โอตาวิโอ ออกมาครับโอตาวิโอโอตาวิโอออกมาทางขวาทาริสกามาแล้ว
Anderson Talisca.
โรนัลโด
Is this the moment? Oh, and Ronaldo has scored!
เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ
The first goal will give them such a lift.
เอานัสเซอร์ ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเลยโอ้จังหวะนี้
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through.
นี่ครับ จังหวะนี้ โอ้ทาริสกา
The vision to set up the chance is outstanding, but should the keeper be beaten at his near post?
ออกมา ให้โรนัลโดซ้อน ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ บรรจง ขวาเน้นๆนะ
I don't think so.
ครับ
He really needs to do better in those situations.
โอ้โห นี่ครับสุดสวยเลยลูกนี้โรนัลโดสอดขึ้นมาครับทาริสกาหนึ่งแอสซิสต์โรนัลโดหนึ่งประตูครับวันนี้ เอาละครับนับหนึ่งครับสำหรับโรนัลโดครับโอ้โห นาทีที่สิบ หกครับ
Well, the ball is moving once more.
อ่ะมาดูกัน
How important will that opening goal prove to be?
ต่อ โอ้แล้วเบน เซม่าฟาบินโญ่เงียบไปเลยครับ
Coronado.
โคโรนาโด ออกมา
Here's Hamdallah.
อัลลาอัลลาอัลลามาทางซ้ายครับฮาซาวี
Good-looking sequence this.
ตอกส้นคืนมา
And teammates to play it to.
อู้แล้วดักได้เอาแล้วครับโบสวิตดักได้โบสวิตแตะยาวไปนิดนึงโอ้ฟาบินโญ่ ดักได้เหมือนกันจังหวะนี้อ้าวแล้วครับแล้วก็ ดักได้เหมือนกัน
Very alert defending to put a stop to the chance.
ออกมามาเน่โรนัลโดคืนติดกองเต้ แล้วไปแล้วครับเบนเซม่าเบนเซม่า
Benzema.
โอ้โหแล้วโดนต้อนอยู่ ยังคืนมา
Can they produce something?
แล้ว จังยิงยิง
And the keeper there to deal with it.
เซฟ ได้เอาแล้วครับเตะมุม โอ้โห เอาอิทิฮัดก็มีทีเด็ดเหมือนกันครับจังหวะนี้โอ้แล้วยิงนี่ครับ Hyper Motion V ของเขาครับที่เขาโปรโมท โอ้โห อ่ะมาครับเตะมุมครับ เปิดมาแล้ว
Let's see about the delivery.
โขกฟาบินโย โอ้โหออกหลังไปครับลูก
Well, he'll be a bit deflated following that effort, but he was being tightly marked.
นี้ไม่ได้ลุ้นเลย ครับ หรือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับฟาบินโยออกจากลิเวอร์พูลก็มากับ อ่าเอาอิติฮัดครับ หลายคนอาจจะคิดว่าได้ไปลุยต่อที่ยุโรปนะแต่ว่า <laughs> ฟาบินโยเลือกนะครับเลือกซาอุฮะ เอาละครับบอลอยู่ที่เทเลส
Telles.
เทเลส เทเลสยังเลี้ยงไปเองไหลมาที่มาเน่เอาแล้วครับมาเน่เอาลาเซอร์สวนขึ้นมามาเน่จี้ขึ้นมาแล้วติด
Mane. And quick thinking defensively.
เอาละครับเบนเซม่าเอาเบนเซม่าก็คืนมาสวนเหมือนกันเอา
Might be a chance to break.
แล้วรอเพื่อนมาเติมยังไม่มีใครเติมครับแหมเบนเซม่าต้องโอ้โหแล้วขึ้นมา
Ahmed Sharahili.
กองหลังเลยเอาชาลาฮิลลี่กองเต้กองเต้คืนกลับมาฟาบินโย
Fabinho.
กองเต้อีกที นึงแล้วโรมาริโยเบนเซม่าแล้ว
It's with Romarinho.
ติดอีกครับอืมเอาแล้วครับก็ได้เหมือนกัน
Giving the ball away.
ได้เหมือนกันเอาแล้วครับ โอ้โหดักได้
There it breaks down, but credit to the defence.
โอ้เกมเร็วเหลือเกินครับจังหวะนี้ เอาละครับพลิกมาทาริสกา คนเดียวหนึ่งต่อสี่
And space to attack.
หนึ่งต่อสี่ทาริสการอโรนัลโดเติมโรนัลโด
Ronaldo. And it's teed up for Ronaldo.
โรนัลโดเข้าขวาไม่ยิ่งติดบล็อก
Well, a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
เอาละครับเอานัสเซอร์เตะมุมครับจังหวะนี้ จะเปิดหรือจะเล่นสั้นเล่นสั้นเอาละ ครับบอลที่มาเน่มาเน่เปิดติดบล็อกเอาละครับเตะ
Favouring the short one.
มุมอีกทีนึงครับ
So a corner kick it'll be following the deflection.
ดูจังหวะนี้อีกทีครับ ยิง โอ้โห super save ครับแม่บิน บินปัดเลยจังหวะนี้เอาละครับดูจังหวะนี้ก่อน
Playing it short.
มาเน่อีกทีนึงมาเน่เปิดแฮนโอ้ แฮนไหมครับ
Well, play stopped. It is a free kick.
แฮนครับแฮนจังหวะนี้ เอาละครับทาริสกาจะเปิดฟรีคิกลูกนี้เข้าไปครับ เปิดหรือเล่นสั้นเล่นสั้นมาโอตาวิโอเปิดมาโรนัลโด
Otavio.
โคก
And there it is! A two-goal cushion now, and they just need to keep the concentration.
สอง ประตูต่อศูนย์ โรนัลโดครับแม่ ทีเด็ดเลยครับเอาละครับโรนัลโด เอานัสเซอร์ขึ้นนำเอาอิติฮัดหนึ่งสองประตูต่อศูนย์ครับ
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
จังหวะนี้ นี่ครับ เล่น สั้นมาโอตาวิ
Perfectly placed, and it's a comfortable finish in the end,
โอเปิด โรนัลโดโขกโอ้โห
which is made to look so easy. It's a lovely goal.
เหนือชั้นจริงๆครับจังหวะนี้ หมดสิทธิ์รับเลยครับผู้รักษาประตู สองประตูต่อศูนย์ครับเอานัสเซอร์ขึ้นนำเอาอิติฮัดครับ โอ้โหแล้วทีเด็ดเบนเซ ม่ายังไม่ออกครับแหม
So the ball rolling again at two nil.
เอาละครับไปที่เบนเซม่า เบนเซม่าลงมาริโยโลมาริโยคน
Romarinho.
เดียว
And scope for them to produce something exciting.
ล็อก ติดเอาติดกับดักโฟฟาน่า
And credit is due for that good piece of defending.
โรนัลโด มาเน่ มาเน่ทีนึง มาเน่ มาที่เทเลสรอเพื่อนเติมเอาละครับมาเน่ไปแล้วครับ ทางซ้ายมาเน่ยาว
Mane. Could cross it in here.
ยาวยาวไปนิดนึงแล้วโรนัลโดติดเซฟ
Ronaldo! Oh, that is an outrageously good stop.
แม่ติดเซฟครับจังหวะนี้
Well, great reflexes from the keeper. He did brilliantly there.
โอ้แล้วจังหวะนี้ ติด โอ้โหติดเข่า น่าจะติดเข่านะฮะโอ้โห เอาละครับเอานัสเซอร์จะเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง โคโรโดเล่นสั้นมาที่มา
Well, they fancy a short one.
เน่มาเน่หลบมาหนึ่งแล้วโคกอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ
Cross comes over from Mane. Oh, yes! A goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
ลาวา เต้ครับสาม ประตูต่อศูนย์ เอานัสเซอร์ครับโอ้โห ยิงเล่นยิงโดนครับ เอาอีทีฮัท
Well, here it is again, and they go short just to get a different angle on the cross.
โอ้โห ทีเด็ดลูกตั้ง เตะ
And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
เอาละ ครับ โอ้ งานยุ่งแล้วครับเอาอีทีฮัท
It's a great...
เอาครับไปที่ฟาบินโยออกมาที่อาลา
Fabinho. And Hamdallah. Good strength to keep the ball.
ฮัมอา ลาโอ้โหแล้วติดแม่บอสวิต
Well, he's given us away.
โรนัลโดมาที่โอตาวิโอโอตาวิโอออกมาทางขวายังว่างอยู่แล้วโอ้โหฟาวไหม
Al-Ghanam. And the referee is quite rightly letting it go.
จังไม่ ฟาวครับจังหวะนี้
A chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
เอาอิ ทิฮัดฟาวครับ
Well, he's gone into the book.
โอ้แล้วใบเหลืองเลยครับโอ้
Well, he was late and he deserved a booking for that.
โห โอ้แล้วจังหวะนี้ดูอีกทีครับ เข้าโอ้มันไม่โดนบอลฮะมันโดนคน โอ้โหใบเหลืองครับถูกแล้วครับ เอาครับโรนัลโดจะเปิดเปิด เข้าไปเปิด
Well, straight into the meat of the penalty area.
แล้ว ทาลิ สกาโคกอู้ติด เซฟ
Could be up for grabs.
แอบติดเซฟ <laughs> โอ้บุกบุกใส่เลยครับ โอ้แล้วครับเอาแล้วครับโฟฟาน่าหลบมามาที่มาเน่ มาเน่ทางซ้ายว่างหยุดยาวครับโอ้โหโดนดักได้ โอมายัง เล่นอยู่ในแดนแล้ว
Press is on.
โอ้ระวังครับอื
And well positioned to clear.
ม เอาละครับโอ้แล้วดักได้เหมือนกัน โอ้ต่างคนต่างดักได้เอาละครับบอสวิตออกมาที่มาเน่ มาเน่
Sadio Mane, useful looking attack this.
มาเน่ไป ไปได้ไหม มาทางซ้ายโรนัลโดครับโรนัลโดเลียดมามาเน่ยิงเลยโอ้โหชนแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้
Still possibility.
อย
Oh, and he puts away the second chance.
สี่ประตูต่อศู
Goalkeeper error.
นย์ โอ้โห เอาอิทิฮัดหมดรูปเลยครับโอ้โห ดู จังหวะนี้ทีครับ
Well, here it is again, and the striker does everything right.
นี่ครับมา เน่ ยิง
He hits it across the goalkeeper, which makes it difficult for him,
ชน เสาก่อนแล้วเด้ง มาซ้ำอีกที โอ้โหซ้าย
and then the player coming in is alert for the rebound.
เน้นๆเลยฮะ
What a good goal that is.
อื้อหือเข้าซ้ายเน้นๆเลยฮะโอ้โหลูกนี้ โอ้โดนแล้วครับงานใหญ่แล้วครับเอาอิทิฮัด
Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline.
เอาละครับทดเวลาครึ่งหลังสามนาทีครับหมดไปแล้วครับสองนาที โอ้โหแล้วยังไม่เห็น
Romarinho.
รูปแบบการโต้กลับที่แน่นอนของเอาอิทิฮัดเลยฮะจังหวะนี้
Hausawi.
เอาชาวิโอ้โหแล้วหมดครึ่งแรก ครับ
And with that, the first half draws to a close.
เอานาเซอร์นำเอาอิทิฮัดอยู่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โห โรนัลโดสองลูกครับมาเน่หนึ่งลูกแล้วก็ลาพอสอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห ถือว่าเป็น แม่เขาเรียกว่าไงนะเกมค่อนข้างไวครับไวพอสมควรนะแล้วก็ ผมอาจจะยังไม่ได้แม่นนักเตะอาหรับมากมายก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงฮะ ครับเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันครับ เริ่มครึ่งหลังครับเอาละครับเอาอิทิฮัดบุก
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
จากซ้ายไปขวาครับ โอ้แล้วยังไม่ได้บุกจริงๆจังๆเลยแล้วเอาละครับ เบนเซม่า ออกมาที่โรมันโยแล้ว โฟฟาน่าดักได้เอาละครับโฟฟาน่า รอเพื่อนเติมโฟฟาน่าออกมาที่มาเน่มาเน่ยาวเลยครับจังหวะนี้
Mane.
ยาวมาเน่ยาวยาวแล้วยังไง
Mane.
ยังสุดเส้นหลังยังไม่สุดเทเลสออกมาที่มาเน่มาเน่
Telles.
ยังไงกลับมาที่ เทเลสอีกทีนึง
Back to Telles.
เทเลส ยังไงโอ้โหแล้วครับมาเน่มาเน่มาโฟฟาน่า
Mane. On to Otavio.
โอตาวิโอแล้ว ยิง ติดเซฟอีกแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห ดักได้เหมือนกันจะสวนสวนเอาแล้วครับกองเต้สวนสวนขึ้นมาแล้วยัง
Hamdallah.
ต้องรอครับโอ้โห ขึ้นไปรอหมดเลยครับเอาอิทิฮัด
Benzema.
ต้องต้องรอโอ้แล้วติด
Intercepted effortlessly.
เลยครับโอตาวิโอไหลมาแล้ว แม่ ไลลี่ดักได้ ออกมาที่ฟาบินโยฟาบินโย ฟาบินโยมาอ่าแล้วครับเอานัสเซอร์ก็ดักได้เหมือนกันเทเลส
Untidy in possession.
มาที่เทเลสออกมาทางซ้ายมาเน่ มาเน่รอแล้วโรนัลโดโรนัลโดยิง
Ronaldo.
ติดบล็อก
It was on its way in.
เอาละครับแล้วแหม
Marcelo Grohe.
โอเคแล้วโยนมานี่ครับฟาบินโยก็ดักได้เหมือนกัน
Igor Coronado.
โคโรนาโดออกมา
And Hamdallah.
อาลาอาลาใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์กูกูไม่แม่นออกมาแม่ดักได้เหมือนกัน
Losing possession here.
มาที่โรนัล โดโรนัลโด มาทางขวาครับเปลี่ยนแกนมา โรนัลโดออกไปขึ้นทำทางแล้วครับจังหวะนี้แล้วต้องรอครับต้องรอ โอ้แล้วโดน ฟาวไหม
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
ไม่ฟาวแล้ว โอ้ ดักได้เหมือน กัน
Oh, they've lost it.
เอาอีทิฮัดดักได้เหมือนกัน บอลอยู่ที่อัลบูลาลา
And so thirty minutes left for play in this one.
อาลา มาทาง ขวา ทางขวาว่างครับโอ้แล้วไปนะครับเอาแล้วครับ จะติดกับดักไหมโอ้แล้วมาโรมารินโย
This is looking threatening.
ออกมาคืนยิง
And angling it back. And diving to thwart him.
ติดเซฟครับโอ้โห
Time for a change then.
โอ้ได้เป็นจังหวะได้สวนจังๆเลยครับของเอาอีทิฮัดครึ่งหลังครับ โอ้โห เอาละครับจังหวะเตะมุมครับ เปิดยาวมาแล้วโขกเป็นเซม่า
Delivering it.
ซ้ำโอ้ติดโอ้
Ball is loose.
โหติดบล็อก
Oh, great block.
โอ้ยแล้วยังได้อยู่เอาแล้วครับเอาอีทิฮัดยังได้อยู่ เอาอีทิฮัดวนกลับมา วนวนแล้วยังไงวนแล้วไปสุดสุดเส้นหลังโอ้ โหโดนดักได้ครับ
Well, it looked so promising, but a goal kicked the outcome.
เอาละครับยังได้เตะมุมครับแม่
Well, we're focusing on Cristiano Ronaldo for a reason, Stuart. Fair to say, he's been at his brilliant best.
อ๋อแล้วครับ แม่แล้วผู้ตัดสิน
Well, the keeper will be sick at the sight of him.
ให้
He's been shooting from everywhere and he's taken his goals really well.
ลูกตั้งเตะจากเส้น ประตูครับ เล่นสั้นเลยครับ นะครับเทเลส เทเลส ยังมองอยู่แม่ยังไม่จ่ายครับเทเลส เทเลสไม่ไปคนเดียวแล้วครับเอาแล้วครับเทเลสมาที่โฟฟาน่าโฟฟาน่ายังไงครับโฟฟาน่า มาที่โรนัลโดติดอือหือแล้วไม่เอาแล้วครับดักได้เหมือนกันกองเต้ออกมาที่โจต้า
Ronaldo.
โจต้า ออกมาสั้นๆฟาบินโย อาซาวีอาซาวีเอาละครับอาซาวี ไปคนเดียวเอาแล้วทั้งขวา
Well, he could really get at the opposition.
ว่างอยู่แล้วอือหือยังได้อยู่ฟาบินโยยังไงฟาบินโยโอ้โหแล้วโดนดักเอาแล้วครับ
Timely intervention.
โมเมนตัมเป็นของอัลนาเซอร์บ้างโอ้แล้วเล่นอย่างนี้ ระวังครับ มาเน่รอโคกไม่ได้ครับเบน เซม่า
Twenty minutes to go.
เบนเซม่าโรมารินโยโรมารินโยเข้าทางขวา ทางขวาแล้ว โจยาวมาโอ้โห
And played in.
แล้วโคก
Can they slot it home?
ยังได้อยู่ลามอสบังได้แล้วจังหวะ นี้จะสวน
No nonsense clearance.
สวนตีด อีกเอา
Pressing like that will help the cause.
ฟาบินโย เอายังได้อยู่โอ้โห แล้วนี่ครับจังหวะนี้ ฟาบิ นโย
Well, that was incisive.
ออกมาตรงกลางเบนเซม่า
Must be!
ได้ยิงติด บล็อก
Just couldn't get it through.
ได้เตะมุมครับ โอ้โหแล้วจังหวะครึ่งหลังนี่เอาอีทิฮัดบุกเยอะขึ้นครับแต่ยังไม่ได้ประตูแล้ว อัลนาเซอร์เปลี่ยนตัวเลยครับ เปลี่ยนโรนัลโดออกครับโอ้โห สี่ศูนย์ครับถือว่าเกมขาดแล้วฮะ
And played short.
ครับโรมารินโยออกมากองเต้กองเต้
Conte.
ออกมาโจต้าโจต้าจะยิงซ้ายโอ้โหติด
Shot attempted
เซฟ
and saved by the keeper.
โอ้โห แล้วแม่จังหวะมัน มันยิงไม่ได้ฮะต้องยิงแล้วครับ
Ali Lajami.
ราจามี่ราจามี่โอ้เราออกมา ผู้รักษาประตูยาวขึ้นมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหยังได้อยู่ครับเอาอิทิฮัดฟาบินโย ฟาบินโย
Well, lovely work to get past his man.
ทางซ้ายมาโจต้าคืนกลับหลังมา เป็นที่เบนเซม่าโจต้าอีกทีนึง โจต้า ยังไงครับ
That's useful play.
ต้องตอกส้นขึ้นมาแล้ว โซฟาวีโอ้โหโดนติดครับเอาครับ
Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
ยังได้ทุ่มครับยังได้ทุ่ม โอ้โหถือว่า แหมเล่นกัน อ่า เนี่ย เอานัสเซอร์ก็ไม่บุกแล้วฮะถือว่าตั้งรับเลยครับจังหวะนี้ ไม่ไม่ไม่บุกแล้วครับถือว่า สี่ศูนย์ ถือว่าขาดครับสำหรับเอานัสเซอร์ แล้วนี่ครับ เกมยังเป็นของเอาอิทิฮัดอยู่ แล้วจังหวะนี้ฟาบินโยมาฟาบินโยคืนมาแล้วครับโคราโด
Fabinho.
โคราโดออกมาทาง ซ้าย
It's with Romarinho.
เบนเซม่าโรมาริโยติดเอาแล้ว
He's in with a chance.
ครับเทเลส
Oh, it looked as though he might be through.
ได้
Not so.
เทเลสมาที่อเล็กเทเลสอีกทีหนึ่ง เทเลสยาวไปครับโอมาดักได้ครับ มาดักได้แล้วจังหวะนี้โรมาริโยเข้า
Trying to really get at the opposition here.
จะยังไงแหมติดอีกโอ้
Well, didn't go to plan in the end.
อาจิมี่ครับมาครับทาริสกา ไปคนเดียว ครับข้างหน้ามี
Well, the counter chance looks very real.
สามคน มาทางซ้าย มาที่ทาริสกาอีกทีหนึ่ง ทาริสการอรอใครครับรอมาโฟฟาน่ายิงเลยอือ หื
Well, that was a terrific attack, but they'll be disappointed about the way it ended.
อ แล้ว
Well, it's good play. They force the error, break forward quickly and create the opening.
มาสเตอร์ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ครับ
However, the finish didn't match the rest of it.
เปลี่ยนเหมือนกันครับเปลี่ยนมีเปลี่ยนครับโอ้โห ถ่วงเวลาเลยครับแม่ เอาละครับยาวขึ้นมาครับเอาอิทิฮัด โอ้โหแล้วเนี่ยครับโฟฟาน่าก็ได้อีกแล้วครับ มาคาริบาร่าคาริบา ร่า
Getting forward.
แล้วตอกส้นคืนกลับมาอย่างไรครับจะออกมาทางซ้ายอเล็กเทเลส
Alex Telles.
เทเลสมาที่คาริบาร่าอีกทีนึง
Now with Otavio.
โอตาวิโอ ยิงติดเซฟ
Can't miss, surely. Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
เบาลงเยอะเลยครับเอานาเซอร์ครึ่งหลัง ทาริสกา ทาริสกาดัก ได้เข้า
We've had the official word.
ขวามา โฟฟาน่าอีกทีนึง
There will be a minimum of two added minutes.
โฟ ฟาน่าคาริบาร่า ไปครับไปทางซ้ายแล้วโอ้โหติดยัง
And with that, the attack fizzles out.
อือออกครับ โอ้ฟาวครับแล้วครึ่งหลัง
And the referee blows the whistle.
ครับทดสองนาทีครับ
It is a free kick. Well, a little lucky to get away without a card.
โอ้โห
Might be his last warning, though.
นี่ครับเตะกวาดเลยครับแหมเทเลส เอาละครับ ลูกตั้งเตะยาวครับเอาอิทิฮัดยาวขึ้นมา แล้วโอ้โฟฟาน่า ก็ได้เหมือนกันอ้าวแล้วครับหมด
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
เวลาครับโอ้โห เอานัสเซอร์ ครับเอาชนะเอาอิทิ ฮัดไปสี่
Well, we wondered who would come out on top, the best goal scorers or the best defence, and we got our answer.
ประตูต่อศูนย์ นะฮะ สองประตู จากโรนัลโดครับหนึ่งประตูจากมาเน่และอีก
What a brilliant attacking display that was.
หนึ่งประตูจากลาปอเต้ครับโอ้โห ทำได้ดีครับ ทำได้ดีวันนี้ ก็สำหรับใครที่ อยากให้ผมเล่น เอ่อ eafc ยี่สิบสี่ ยังไงก็ บอกมานะครับ อยากให้ผมเล่นคู่ไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้นะฮะ ถือว่าเป็นการรีวิวเกมนะครับ ในช่วงเปิดตัว ก็ มีกระแสวิจารณ์ทั้ง ภาพบวกแล้วก็ภาพลบนะครับ ซึ่ง eafc คราวนี้นี่ไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของ FIFA แล้วนะครับ ก็ถือว่า ทำได้ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นในบางส่วน มุมบางส่วนผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า ไม่ประทับใจเท่าที่ควร นะครับผม อะไรที่ดีเขากลับตัดออกไป ส่วนอะไรที่ดีเขาก็ปรับปรุงเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมและก็ต้องติกับทาง อี เอ ด้วยนะครับผม จบเกมครับ เอานาเซอร์ครับ เอาชนะเอาอิทิฮัดไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ คราวหน้าใครจะให้ผมเล่นคู่ไหนพิมพ์มาบอกนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ให้การสนับสนุนผมด้วยนะครับ จะได้มีเงินไปซื้อการ์ดจอนะครับ คอมจะได้ไม่แหลกนะครับ เวลาตัดภาพ replay ไปมานะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แฟมๆครับ สวัสดีครับ